เสียงรถไฟนะครับต้องขออภัยนะครับ น่ารักอ่ะ นี่ซาวเบลนะครับของโซนี่นะ ผมเดินไวต้องขออภัยด้วยนะครับร้อนมากเลย เนี่ยครับมาเจออีกร้านหนึ่งนะครับเก่ากึกเลย ผมไม่รู้ว่าใช้ได้หรือเปล่านะ มีทั้งเก่า ตั้งแต่สมัยดูหนังฟังเพลงนะครับพวกนี้นะครับ เออชุดนี้น่าจะใช้ได้นะของโซนี่นะ
แล้วที่เหลือก็เอาให้อาจารย์ไป เอาเลยเอาไว้ใช้แล้วที่เหลือเนี่ยผมจะให้อาจารย์ไป
โอเคครับวันนี้ก็เดินจนสุดนะครับผมร้อนมากนะครับเพื่อนๆ ก็เอ่อตลาดนี้ก็มีทุกวัน เสาร์อาทิตย์แล้วกันนะครับชัวร์ๆเลยนะครับ เป็นตลาดนัดเดอะมิลล์รังสิตนะครับ ถ้าท่านต้องการเดินดูอะไรนะครับหรือว่าของใช้ที่ เป็นอะไรอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับมีนะครับที่นี่นะครับ นี่ครับ <laughs> ปิดท้ายซะหน่อยนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ ขอโทษนะครับ ขอถ่ายนิด
เราวงผ่านไปแซมบ้าผ่านไปอ่ะสามชามากันบ้างช่วงนี้ สนุกสนานกับแม่หัวมะนาวกันดีกว่าสามชา หัวมะนาวลำวงมันช้าไป เอาสามชาเนี่ย
โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีนะครับ